อาชัดอาชัดมาวาดรูปกันหนูอยากวาดรูปแล้ว
ตัวเล็ก
ฮะ
เงยหน้านิดนึง อยู่เฉยๆนะ
อาชัดฮะอาชัดฮะอยู่นิ่งๆนะฮะ
นึกแล้วว่าต้องมาคุณอาชัดอยู่ที่นี่
ผมชวนเขามาเองแหละครับ เห็นเขานั่งเหงาๆอยู่คนเดียว ตัวเล็กครับ เก็บสีได้แล้วครับคุณแม่มารับกลับแล้ว
คงมีแต่คุณชัดคนเดียวมั้งคะ ที่ไม่เห็นเราเป็นเศษสวะเหมือนคนอื่น
พี่มนต์ครับ อย่าพูดอย่างนั้นสิครับ
จะมีใครรู้มั้งไหมคะว่าการเป็นสะใภ้ของตระกูลศิริวัฒน์เนี่ย ที่มีแต่คนอิจฉาแล้วก็ชื่นชม ที่จริงมันทุกข์ขนาดไหน
เราไม่ต่างกันมากหรอกครับพี่มนต์
ไง ยังตัดสินใจไม่ได้เหรอชัด
ผมอยากดูแลบริษัทของผมเองมากกว่าครับ หุ้นส่วนคนอื่นๆเขาก็ อยากทำกันเองด้วยไม่ได้อยากรวมกับใครครับ
ก็ดีนี่ เขาอยากทำงานก็ดีแล้วก็ให้เขาทำไปสิ ชัดก็ ถอยตัวเองมาเป็นที่ปรึกษาแล้วอะไรก็ได้ ความเป็นหุ้นส่วนก็คงอยู่ แล้วตัวชัดเองก็มาช่วยงานมาดูคอนโดชานเมืองที่จะขึ้นตั้ง5แห่งนะออฟฟิศทาวน์โฮมจะขึ้นอีกตั้งหลายตึกตามแบบอะ แหม น้องเขยเป็นสถาปนิกใหญ่ทั้งที ไม่ไปช่วยงานพี่เขย พี่ก็มันดูแปลกๆเนาะ
นั่นน่ะสิคะ ชัด คุณจะคิดมากทำไมล่ะคะ บริษัทชัดเนี่ย billing ปีหนึ่งอย่างมากก็10 กว่าล้าน แต่รองกับพี่ชมเนี่ย มีเป็นพันล้าน คุณไม่มีทางทำเองได้หรอกค่ะชัด ทำไมมาทำด้วยกัน
หนูอยากอยู่กับอาชัดไปตลอดเลย จะไม่ดื้อกับอา จะเชื่ออา นอกจากแม่แล้ว หนูจะไม่รักใครอีกเลยนอกจากอาชัดนะฮะ
ถ้าชาติหน้ามีจริง ขอให้เราได้เจอกันอีกนะ ตัวเล็ก
สวัสดีครับ ผมบี้สุกฤษฎิ์เองนะครับ แนะนิดหนึ่งเผื่อใครจะจำไม่ได้ <laughs> อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่องวัน 31 นะครับ จะได้ไม่พลาดละครดีซิทคอมสนุก รายการโดนใจครับ